ไม่ให้เรียกนางฟ้าไม่ได้แล้ว มิน พีชญา น้ำใจงามตระเวนแจกข้าวกล่องคนงานแคมป์แจ้งมาจะไปแจกเอง มิน พีชญา ปั่นน้ำใจทำข้าวกล่องแจกคนงานในแคมป์ที่ไหนต้องการให้บอก อีกหนึ่งคนที่ออกมาแบ่งปันน้ำใจทำกับข้าวแจกคนงานในแคมป์หลังจากมีมาตรการล็อกดาวน์แคมป์คนงานต้องกักตัวในแคมป์เพื่อลดการแพร่กระจายเชื้อซึ่งทุกเมนูมาจากความตั้งใจของนางเอกสาว มิน พีชญา และครอบครัวแถมนางขับรถไปแจกเองด้วยจิตอาสาโดยสาวมินยังบอกอีกว่าแคมป์ไหนอยากได้ความช่วยเหลือให้พิมพ์ทิ้งไว้ได้อีกด้วยวันนี้มินทำอาหารกับที่บ้านไปแจกแคมป์ก่อสร้างสองที่ถ้าแคมป์ไหนต้องการเพิ่มเติมสามารถพิมพ์เบอร์ติดต่อไว้ใต้โพสต์นี้เลยค่ะขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะน่าชื่นชมจริงๆค่ะ